ลิงเอาคีบออกไปตัวนึง
murad จะตาย เอา นี่เจอปราณอัตนีกระบวนท่าที่หนึ่ง นี่ไงอันเชมุ
โอ้ยมันดูขึ้นมาอายะขึ้นมาไปไหน
ปราณอัตนีกระบวนท่าที่หนึ่ง
มาช่วยแล้วบี
พิกโยนี่
แอดมินต้น TP7 เพจบริการซื้อขาย ID เกม RoV ที่มีคนติดตามถึง 170,000 คน และมี ID RoV สวยๆ ให้เลือกเพียบ เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาทเท่านั้น ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป Mello Topup เพจรับเติมเกม RoV สุดคุ้ม เปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะ ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้น และยังรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกเพียบ ลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือแอดไลน์ที่นี่ได้เลย มีแอดนำหน้าด้วยนะ
มา
ไป ออก อันนี้ต้องออก
ชนกับ murad กันเองงั้นหรือ
ออกตัดเลือดไหมตัด
ไปเรื่อยๆไม่ต้องออกหรอก
เอ้า
ตอนนี้ไม่ต้องออกเนี่ยดูจากไอ้นั่นละ ฝั่งนู้นตัวดูดเลือดมันไม่ได้หนักขนาดนั้นอะ มีแค่นาคอสกัดเองเอาจริง
ช่วยด้วยมันจะมาแช่เรา ขึ้นไปเติมบนแล้วไว้
สองก่อนได้เปรียบ
ตัน โป๊กไปตึงๆเฮ้ยอายาเกาะเราด้วยเว้ยน่ารักจัง ไปกลางกับกู รอด้วย คีบกูเอาไปหมดเลยเหรอ ไม่แบ่งเลยเหรอ ไม่แบ่งใช่ไหม ได้
เอาวะแวนโชว์ตึงอีกแล้ว มูลาลองเข้าเขานะ
murad อยู่ตรงนี้
เอาตายได้นะน่ะ
nakroth มา โดนเราตัน เราไม่สี่เพราะว่า ลิงเอาคีบออกไปตัวนึง
murad จะตาย เอา นี่เจอปราณอัตนีกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาดแบบความเร็วเทพ ก็คือท่า flicker นั่นเอง บอกเลย murad สะดุ้งอะช็อตเมื่อกี้
เคลียร์ไวกว่าเว้ยไปละ มาช่วยแล้วโป๊กควร
เราเนียนไปเอาประฟ้านาคอสอยู่
เฮ้ยไม่ตายกูถามจริง
เราปล้นประฟ้ามันมา
ไอ้ควายไม่ตายมันอยู่ไหนวะ มันซิกแซก
พี่ตึงกว่าน้องเชิงพี่ตึงกว่า
แกมันซิกแซกเกิน ไหวไหมพี่พีมันมีเดี๋ยวเชียนด้วย
ไหว ไหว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 เราตึงเราตึง เราใช้ป้านอัตนีเราเป็นเสาหลักอัตนีอยู่
ครับครับครับ
ใช่ครับใช่ครับ
กำลังไปครับกำลังไปครับ อาญาเกาะพี่บ้างสิ พี่จะพาไปแว้นเอง ไม่เกาะ
ลิเลียพาเวนได้ด้วยเหรอ
เอา ได้ดิ
ยังไงวะ
งานงาน
นะครับ โอเค
โป๊ะโป๊ะตาย
เฮ้ย nakroth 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 แหลมเฟี้ยวเฮ้ย
สวย
nakroth nakroth อย่าทำอย่างนั้น นี่ไงอันติเมท
โอ้ยมันโดน
อีเตี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย
มันโดนเสี้ยนไงมันโดนอีกเตี๋ยวไง พี่พี
ไม่นะ
murad มา เออแล้วก็จะตายกลับบ้านก่อน
โอ้ชิต
เห็นไหมบอกแล้วมันอยู่ที่ดวงเว้ย
โอ้ชิต
ตานี้มันไม่เหมือนตาที่แล้วมันอยู่ที่ดวง
อุ้ยนาคอสมา
พี่พี
nakroth มากูไปละลาก่อย เนียนอยู่เนียนอยู่
เอาปูไหมตีปูตีปู
ตีอยู่ตีอยู่ ปูปลาล้า
<laughs> ส้มตำปูปลาร้าเอากลางกันเถอะ
เอาได้นะ
เดี๋ยวเซียนมา
โอเคครับลาก่อนโลก ลาก่อนโลกแกตันให้หน่อย
ไม่โดนไม่โดน
โอ้เรารอดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่รอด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 อยู่แล้วชัวร์
ได้ไงวะเนี่ยโอ้เรามากับดวงนะเนี่ยบุญเราน่าจะบารมีเยอะอยู่
ควร โอ้ยจะตายแล้วโอ้ยมันตามกูมาเต็มเลย FC ขอถ่ายรูป
FC เยอะจัด
โอ้ยไม่ตายเฉยกูรอด นี่ครับเมนหมา
เคลียร์ล่างให้หน่อย
อ้าว
เรามาเคลียร์กลางให้แล้ว
โอเคโอเค อ้าวไหนบอกเคลียร์กลางให้แล้ว
เอาไง
เคลียร์คนเหรอ
ถ้าไม่ติดว่าแบบ damage ไม่พอนะมึง ตุยตุย
ไปไม่ช่วย ตานี้ สุดๆ เราเอาป้อมล่างให้เอง
โอ้นาคอนไม่ตาย
เที่ยวไหนกำลังไป
ผมอยู่กลางครับ
มาฟ้าเกิด ชิว ชิว นาคอสมา
ปล้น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 เลยปล้นเลย
นาคอสมา พี่ช่วยด้วยนาคอสมา
ไม่ช่วยเราจะเอาฟ้า อะไรอะไรอะไรนะคอสมาเปล่ามาเปล่ากล้าเปล่ากล้าเปล่า
คีบเข้าละสกัดมาแกโอ้เต็มเลยไม่ใช่แค่สกัดและแม่งเต็มเลย เอ้ากูโดนอะไรตายวะ
โอ้ยติ๋วเซียนมันฟิกเกอร์โยกอ่ะ
มีอาญาใครๆก็เทพ
โดนปาดไปเด
เต็มเลยว่ะอุ้ย อุ้ย อุ้ย
ก็เยอะโพด
แกเห็นอะไรไหม แกเห็นอะไรไหมดูเลือดเราดิดำปีเลยอะ ไม่เห็นไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นเราไม่มีใครเห็นขึ้นมาอาญาขึ้นมา ขึ้นมาอาญาขึ้นมาไปไหน
ปานาตอนนี้กระบวนท่าที่หนึ่ง โอ้ตึงมาก
เดี๋ยวอาญาไปไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยลิงลิงอย่าเพิ่งจบเพื่อนใจเย็นใจเย็น มันก็รีบพูด
วะ
ลิงจบไม่ได้
อาญามันไปไหนอะเมื่อกี้เรายืนรับมันมันไม่มาด้วย
<laughs> รอคอยแวน
แกดูท่าเต้นเรา
ไหน
เนี่ย
โอ้
ขึ้นมา อาญาเดี๋ยวพาไปเที่ยว
อาญาบอกว่ากูมากับแวนกูไม่คืนมึง
ขึ้น เออจริงกูไปแล้วไอ้เหี้ย
สายฟ้าฟาดตอนนี้6 ครั้ง ฝากดูให้โอเคใช่เราดูให้อยู่
เคลียร์กลางแป๊บ
สวัสดีครับนาคอส1-1ก็เปล่านาคอสตัวชนะทางไม่ใช่หรอ เพราะว่าอะไรอ่ะนาคอสตัวชนะทางไม่กล้าสู้ murad ตึงนะ
สวยครับไปละ ไม่เอาตัดเลือดนี่มันแรงจริง เฮ้ยแกไหวเปล่า
โอ้ย ปาดแม่งเลยนี่
ตัน โอ้ยโดนแช่ จบแล้ว โอ้ยยังว่ะยังไม่จบเพราะว่าลิงมาทุบให้แต่กูกำลังจะตาย เขาไปก่อนนะ
โอ้ยไม่มีใครดูเงาให้เลย
แกอะ อีสกัด
แหละแห้ง
จริงครับ ดูครับคนที่เขาโชว์เขาอยู่นู่นครับนู่นครับ
นี่มาเป็นขบวนการ
โดน เฮ้ยเฮ้ย
โดนเช่
ว่าไม่ล้างเรียบร้อยตาย
ทำไมตายกันละนาวเลยอ่ะ ตายกันน้อยๆหน่อยเจ๊
ยังไม่ได้ตายเลย อยู่นี่อยู่เลย มาช่วยแล้วพี่
แตกหนึ่ง
ตายไป
ไว้
ลาก่อน
จูอยู่จูอยู่ จูอยู่จูอยู่ไม่มีใครเห็นเรา เอาไงครับเอาไง นี่ปานาสนีพี่ตึงกว่าน้อง พี่กระโยกนี่ <laughs> ปานาสนีกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาด ต้องทำเสียงหล่อๆด้วยนะ มันต้องพิ้วแล้วก็รวดเร็วให้มันสมกับเป็นปานอาสนีกระบวนท่าที่หนึ่ง โอ้มันไม่ตายได้ไงเวะ เราไม่แรงพอ โอเค รู้เรื่องรู้มือ ใจเย็นใจเย็นเพื่อนเพื่อน อู้ไม่นะ มันกดอันติไงแล้วก็nakroth ออกขวานด้วย
เฮ้ย
โอเคตีธรรมดาทีหนึ่ง การันตีหนึ่งคิว
บ๊อบบ๊อบ เวลาเราขวดเรามีเสียงบ๊อบบ๊อบด้วยไปแก เอ้า
อุ้ย
หน้าเลย
กำ อะไรวะน่ะ
โดนันติยัดหน้า มีเข็มกัดด้วย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคือการที่สกัดแม่งเลือดเด้งมาเป็นล้านเลย
เอ้าเพราะเราไม่ตัดเลือดอะดิ
เฮ้ยอาย่ามึงใจร้ายเกินไปเปล่าโดดลงหัวกูเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยถ้ากูไม่ตึงนะ
เราก็งงเหมือนกัน
อาย่าแม่งลงเราอย่างเลือดเย็นอ่ะ
เขาอาจจะแบบลงแล้วขึ้นใหม่หรือเปล่าแบบอ้าวอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
แตก
สวย ไอพี่ไม่ตุย
เอ้ยรอดได้ไงวะเนี่ยโอ้ยจบบ้านแล้ว
รอด้วย อ้าว
<laughs> ไม่โลอ่ะ
เมื่อกี้เราคิดว่าแกตายแล้วนะ
เออรอดได้ไงวะ
เย่หมดเวลาแล้วนอน
เฮ้ยนอน8 โมงเช้านู่น
โอ้ยกลับบ้านแล้ว8 โมงไม่ต้องนอนลงไปกินข้าวแล้ว
<laughs> หยอกหยอกนี่ MVP ครับ
<laughs>
damage 30% หอ
ครับ
นี่มันสมกับเป็นเสาหลักอาจารย์จริง
ครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ Channel สายซีด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกแบบนี้อีกต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม